กันนภัทรเสิร์ฟต่อ ผมสอนอัดมาอีกทีโอ้เหนียวค่ะไดมอนด์ฟู้ด หยอดคืนมาร้องได้ค่ะกอกูด ผมสอนต้องบิดค่ะลูกนี้ แล้วโดนจับฟาวไปค่ะทางไดมอนด์ฟู้ด
พยายามขอคำอธิบายจาก ผู้ตัดสินที่สองครับว่าฟาวล์ตรงไหนนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วก็เป็นคะแนนของทาง โกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดไปแล้วครับ
หนึ่งต่อสองค่ะ ธนพลนะคะเสิร์ฟ เสิร์ฟลึกมาบอลแรกห่างไปหน่อย ต้องแก้มา ขอกูดให้คมสอน ตีวางผ่านมาร้องได้ แล้วสูงมากค่ะลูกนี้ต้องแตะมา อนุรักษ์สามเมตรวางคืน อ่ะล้นแล้วซ้ำอีกทีนึงค่ะ โอ้แต้มนี้เป็นของเกาะกูดนะคะ
แข็งแรงกว่าครับทางด้านของถากรช่วยมีครับลูกนี้ขึ้นไป challenge กันหน้าตาข่ายครับ ดูครับบอลรับแล้วมันล้นมาขึ้นไปดวลกับทางด้านของอดิพงศ์ครับแล้วก็กดลงไปครับ ตามตีเสมอครับเกาะกูดคาบาน่า
เสิร์ฟค่ะธนพล สองเท่านะคะ พอได้ค่ะพอได้สามเมตรกันตพัฒน์รับล้นได้บุกอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟู้ด บอลสั้นติดบล็อก ไม่ได้แล้วค่ะ อ๋อน่าจะโดนจับฟาวค่ะทางเกาะกูด
ทางถากรก็เสียดายครับลูกนี้เพราะว่า บอลที่ผลักลงไปนี่ก็ถือว่าทีมก็ได้เปรียบแล้วนะครับแต่ว่าแม่ไปโดนจับฟาวตะข่ายครับ
นำสามสองนะคะไดมอนด์ฟู้ด โอ้ใส่ลูกนี้โอ้ติดบล็อกค่ะมาจังหวะขึ้นตีของสุภพัฒน์
สุภพัฒน์นี่ก็โถมมาแล้วก็จะเอาหนักเขาว่าครับแต่ว่า ปุ่มบล็อกของไดมอนด์ฟูนี่รออยู่แล้วครับนี่นะครับเรียบร้อยครับทาง อดิพงศ์ครับ
ฉีกไปสองแต้มค่ะสี่ต่อสอง สุภพัฒน์มาอีกทีเอาค่ะคราวนี้ตีฉลับบล็อกลงไป
แก้ตัวได้ทันทีเหมือนกันครับทางด้านของสุภพัฒน์ครับ ลูกที่แล้วตีติดบล็อกลูกนี้นี่ก็ฉลับบล็อกแล้วก็ลงไปในแดนของทางไดมอนด์ฟูดครับดูครับ ยามีนครับแม่เกี่ยวไม่อยู่ครับ
สามต่อสี่ค่ะ โอ้โหบอลแรกพอได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด โหสิเคาะมายังรองทันค่ะเกาะกูด ได้สวนคืนของลูกนี้สุภพัฒน์อีกแล้วค่ะ
เผลอแวบเดียวนี้ไปขึ้นอีกฝั่งนะครับทางสุภพัฒน์ลูกนี้เฉียบขาดมากเลยฮะ ดูการตีของทางสุภพัฒน์ครับ ทะแยงมุมได้สุดยอดเลยครับ
สี่เท่านะคะ ลงมาเสิร์ฟค่ะคมสอน อ๋ออ๋อค่ะไม่ลงนะคะ
ก็มีเสียวครับลูกแค่แต่ว่าสุดท้ายแล้วผู้ตัดสินให้ออกครับ
ห้าต่อสี่ค่ะ บอลเสิร์ฟของอดิพงศ์ พอได้ค่ะบอลแรก สุภพัฒน์อาจฉลับบล็อกเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด ให้กันตพัฒน์จากสามเมตรใส่ฉลับบล็อกลงไปค่ะ
กันตพัฒน์ครับลูกนี้นี่ระเบิดใส่เลยครับ แต่ดูเหมือนว่าทางเกาะกูดจะ นั่นแหละครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอล
ขอ challenge foot fault ครับ
เชียเกาะกูดคาบาน่าขอชาเลนจ์ ฟู้ดฟอล
ผมต้องดูครับว่าจังหวะที่กันตพัฒน์วิ่งมาใส่เนี่ย เหยียบเส้นไปหรือเปล่านะครับ ที่มาจากสามเมตรกลางครับ
ระหว่างนี้ก็ติวไปด้วยนะคะ โค้ชเทิดศักดิ์
โอ้โหนี่เคลียร์ครับ ไม่มีปัญหาครับห่างค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็บาดเจ็บไปนะครับกันตพัฒน์คุณมีในช่วงปลายแรกๆนี่หายหน้าหายตาไปครับ แล้วก็ได้กลับมาเคาะสนามในช่วงในที่สองเนี่ยครับ เริ่มได้ลงเล่นหลายนัดนี่ เริ่มปรับ มาได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับกันตพัฒน์
ต่อสี่ค่ะ อืมแต่ยอดไม่ผ่านบล็อก อ๋อแต่ แต่เหมือนกรรมการให้แต้มของทางเกาะกูดนะคะ
คือลูกนี้ต่างคนต่างฟ้องเลยครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟน์เชฟสปอร์ตคลับขอชาเลนจ์ เน็ตฟอล
คือน่าจะโดนทั้งคู่แต่อยู่ที่ใครโดนก่อนนะครับไดมอนด์ฟูดเขาก็บอกว่าทางเกาะกูดน่าจะโดนก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอดูภาพจาก challenge นะคะ
สรุปแล้วเป็นภูสิทธิ์ครับ <laughs>
จังหวะลงมาจะไม่รู้ตัวค่ะ
คือยามีเนี่ยเหมือนจะเข้าใจว่าน่าจะโดนจับฟาวล์ที่เขาอะนะครับกลายเป็นว่าผู้